สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Honda Civic FC นะครับ ปี 2017 นะครับ รุ่น E อันนี้ลูกค้าก่อนหน้านะครับ ได้มาอัปเกรดจอ Android ตรงรุ่นกับทางเราไปนะครับ พร้อมกับอัปเกรดลำโพงนะครับ หน้าหลังทั้งชุดเลยนะครับ เป็นของ JBL นะฮะ วันนี้นะครับมาเพิ่ม 3 รายการเช่นกันนะครับ เพิ่ม cruise control นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นเนี่ยครับไม่มีมานะฮะ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของไฟเลี้ยวมุมกระจกกับพับกระจกออโต้นะครับ กับระบบ Walk Away เข้าไป เดี๋ยวเปิดไฟฉุกเฉินไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปดูไฟเลี้ยวข้างนอกนะครับดับรถนะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวมุมกระจกแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูการทำงานของระบบ Walk Away กับพับกระจกอัตโนมัติเมื่อเวลาเราถอยห่างรถนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณ 3 เมตรนะครับ รถจะล็อกให้เองแบบอัตโนมัติ แล้วก็พับกระจกเก็บให้ด้วยนะครับ เป็นงานปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ระบบเดิมทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ แบบนี้นะครับ หากเพื่อนๆทางบ้านสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ